คุณผู้ชมครับวันนี้ DigiLife Talk ครับพามาถึงกรุงไทเปประเทศไต้หวันครับที่นี่นะครับจัดงาน Computex Taipei ครับเป็นงานนะครับแสดงสินค้าเทคโนโลยีและคอมพิวเตอร์นะครับที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียเลยนะครับวันนี้เรามีโอกาสได้เดินทางมาถึงกรุงไทเปแล้วนะครับในงานมีอะไรบ้างนะครับตามผมไปชมพร้อมกันเลยครับ คุณผู้ชมครับและตอนนี้นะครับผมอยู่ที่บูธ Intel ครับหนึ่งในบูธที่เอานวัตกรรมมาโชว์เยอะที่สุดนะครับในงาน Computex Taipei คราวนี้ Intel เอาอะไรมาโชว์บ้างเดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันครับ คุณผู้ชมครับและตรงนี้นะครับ Intel นะครับกำลังโชว์เทคโนโลยีของ Intel WiDi หรือว่า Intel Wireless Display นั่นเองนะครับชื่อตรงตัวอยู่แล้วครับ Wireless Display ก็คือเราสามารถที่จะเอาหน้าจอเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับที่ใช้ชิป CPU ของ Intel หรือว่าจะเป็นแท็บเล็ตก็ได้นะครับออกไปสู่หน้าจอทีวีนะครับซึ่งอาจจะอยู่ในห้องนั่งเล่นที่บ้านนะครับก็จะเป็นทีวีจอใหญ่ๆสังเกตว่าเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องนี้นะครับถูกต่อเข้ากับจอทีวีเครื่องนี้โดยที่ไม่ต้องเสียบสายใดๆเลยนะครับผมสามารถที่จะทำงานนะครับเปลี่ยนหน้าจอบนนี้นะครับบนทีวีเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปด้วยพร้อมกันเลยนะครับนอกจากนี้นะครับในโหมดของการ duplicate อย่างนี้นะครับก็ยังมีอีกโหมดหนึ่งก็คือโหมดของการ extend display นะครับเอาหน้าจอทีวีเป็นหน้าจอที่2นะครับหรือว่าเป็นเดสก์ท็อปที่ใหญ่ขึ้นของเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องนี้ก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับก็จะมีโหมดของการ extend นะครับอย่างเช่นตอนนี้นะครับผมทำ extend display ผ่านทางเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องนี้นะครับบนหน้าจอทีวีเนี่ยก็จะกลายเป็นหน้าจอที่ 2 ของเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องนี้ทันทีเลยนะครับผมสามารถที่จะทำงานครับแล้วก็ลากเอาหน้าต่างบางหน้าต่างบนนี้นะครับไปออกบนหน้าจอใหญ่ หรือว่าผมอาจจะใช้หน้าจอที่ 2 ตัวนี้เนี่ยทำงานในการเล่นวิดีโอนะครับเปิดไฟล์วิดีโอเปิดไฟล์การ์ตูนเนี่ยให้เด็กๆในบ้านได้ดูนะครับในขณะที่เครื่องคอมพิวเตอร์ของคุณเนี่ยก็ยังสามารถที่จะทำงานต่อไปได้นะครับทำงาน Microsoft Word พิมพ์งานอะไรไปในขณะที่ตัวทีวีเนี่ยก็เปิดการ์ตูนให้เด็กๆในบ้านดูได้ครับ คุณผู้ชมครับและนี่นะครับคือ Interactive Bus Shelter นะครับเป็นส่วนของป้ายรถเมล์อัจฉริยะที่ทาง Intel เนี่ยเอามานำแสดงในงาน Computex คราวนี้นะครับที่บอกเป็นป้ายรถเมล์อัจฉริยะเนี่ยให้เราลองจำลองตรงนี้นะครับเป็นพื้นที่ที่เรายืนรอรถเมล์หรือว่านั่งรอรถเมล์ที่ป้ายรถเมล์อยู่นะครับปกติแล้วป้ายโฆษณา ข้างๆเรานะครับก็จะเป็นป้ายโฆษณาขนาดใหญ่ประมาณนี้แหละนะครับแต่ว่าก็จะโฆษณาก็อาจจะเป็นภาพนิ่งธรรมดานะครับหรือว่าอาจจะเป็นโฆษณาที่หมุนเวียนกันไปประมาณ 2-3 ภาพนะครับแต่ว่าตัว Interactive Bus Shelter ตัวนี้เนี่ยเป็นวิดีโอครับที่เราสามารถที่จะควบคุมได้นะครับเวลาคนที่ยืนรอรถเมล์อยู่เนี่ยก็สามารถที่จะเลือกนะครับหรือว่าดูวิดีโอตัวไหนก็ได้ที่โฆษณาอยู่นะครับอันนี้เป็นอีกหนึ่งไอเดียนะครับที่ทาง Intel เนี่ยเอามาเสนอให้เข้ากับเทคโนโลยีในสมัยนี้ครับ แล้วก็ในส่วนของแท็บเล็ตนะครับหรือว่าเครื่องคอมพิวเตอร์แบบ convertible นะครับที่จริงๆแล้วต้องได้รับอิทธิพลมาจาก Microsoft Windows 8 นะครับก็ได้รับความนิยมมากนะครับหลังจากที่ Microsoft Windows 8 ออกมานะครับเราก็จะได้เครื่องคอมพิวเตอร์นะครับที่ใช้งานแบบ touch screen ได้นะครับรวมถึงพิมพ์งานเป็นคล้ายๆเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กก็ได้นะครับพับลงมาเป็นแท็บเล็ตนะครับอย่างตัวนี้จาก Sony เนี่ยนะครับก็พับลงมาเป็นแท็บเล็ตใช้งานนะครับดึงขึ้นมาก็มีคีย์บอร์ดให้ใช้งานอย่างนี้นะครับหรือว่าจะเป็นรุ่นนี้ก็ตามนะครับของ Panasonic นะครับดูอย่างนี้เหมือนจะเป็นแท็บเล็ตนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันสามารถพับกลับมาเป็นโน้ตบุ๊กได้อย่างนี้นะครับก็ยังคงเป็นเทรนด์ของ Convertible ที่ยังมาแรงอยู่เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็มีแสดงให้เห็นหลากหลายบูธนะครับในงาน Computex Taipei คราวนี้ครับ คุณผู้ชมครับต่อไปนะครับเราจะได้เล่นเกมแบบนี้ก็ได้นะครับโดยที่ไม่ต้องใช้จอยนะครับไม่ต้องใช้เมาส์ไม่ต้องใช้คีย์บอร์ดใดๆเลยนะครับเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องนี้นะครับก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษนอกจากกล้องเว็บแคมนะครับตัวหนึ่งกับเทคโนโลยีที่ทาง Intel ใช้นะครับในอนาคตนะครับการเล่นเกมจะเป็นแบบไหนนะครับต้องติดตามต่อไปครับ นั่นไง คุณผู้ชมครับและอีกด้านหนึ่งของกรุงไทเปนะครับวันนี้นะครับทาง Sony ครับได้จัดงานใหญ่นะครับเป็นส่วนของทาง Sony VAIO นะครับหรือว่ากลุ่มโน้ตบุ๊กของทาง Sony นั่นเองนะครับวันนี้นะครับทาง Sony นะครับได้เชิญสื่อมวลชนจากทั่วโลกนะครับมาทำการเปิดตัว VAIO ใหม่นะครับซึ่งต้องบอกว่าเป็นไฮไลท์ที่สุดของปีนี้เลยก็ว่าได้นะครับอยู่ในมือของผมตอนนี้นะครับคือตัวที่เรียกว่า VAIO Pro นะครับเป็นซีรีส์ที่ไม่เคยมีมาก่อนกับทาง Sony เลยนะครับแล้วก็ทาง VAIO เนี่ยก็ภูมิใจเสนอมากๆ เพราะว่านี่คือเครื่อง Ultrabook นะครับที่มีความสามารถของจอ Touchscreen ที่มีน้ำหนักเบาที่สุดในโลกนะครับวันนี้เนี่ยทาง VAIO นะครับได้เปิดตัวตัว VAIO Pro ทั้งหมด 2 ขนาดครับก็คือ VAIO Pro 11 แล้วก็ VAIO Pro 13 นะครับก็คือตรงตามชื่อรุ่นเลยนะครับ 11 นิ้วกับ 13 นิ้วนะครับดูจากขนาดนะครับที่อยู่ในมือผมตอนนี้เนี่ยคือ VAIO Pro 13 นิ้วนะครับแต่ว่าน้ำหนักเบามากๆนะครับผมสามารถถือได้ด้วยมือเดียวอย่างนี้นะครับเบาๆอย่างนี้แล้วก็พกพาสะดวกมากๆเลยทีเดียว และนอกเหนือจากในส่วนของ VAIO Pro นะครับในวันนี้นะครับทาง Sony เนี่ยก็ได้อัปเกรดนะครับในส่วนของซีรีส์ของ VAIO Duo ด้วยนะครับถ้าเกิดใครยังจำได้นะครับตัว VAIO Duo เนี่ยในอดีตนะครับทาง Sony เนี่ยเปิดตัวมาเป็นขนาด 11 นิ้วนะครับในวันนี้เนี่ยทาง Sony นะครับได้เปิดตัว VAIO Duo ขนาดใหม่ครับเป็นขนาด 13 นิ้วนะครับซึ่งก็จะมีขนาดใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะครับคีย์บอร์ดมีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับรวมถึงเพิ่มในส่วนของ Touchpad ขึ้นมานะครับดีไซน์ในส่วนของหน้าจอที่มีการสไลด์ได้นะครับต้องบอกว่า VAIO Duo เนี่ยเป็นหนึ่งในโน้ตบุ๊ก Convertible นะครับโน้ตบุ๊ก Convertible ก็คือเราสามารถใช้งานได้ทั้งในส่วนของแท็บเล็ตนะครับถ้าเกิดพับหน้าจอลงมาก็จะเจอหน้าจอทัชสกรีนนะครับสามารถพกพาใช้เป็นแท็บเล็ตได้นะครับในขณะเดียวกันสามารถดึงหน้าจอขึ้นมาเจอกับคีย์บอร์ดครับเราก็จะสามารถใช้พิมพ์งานได้เหมือนกับใช้โน้ตบุ๊กทั่วๆไปนะครับในวันนี้เนี่ยมีการเพิ่มขนาดเป็น 13 นิ้วนะครับแน่นอนว่าการใช้งานทั่วๆไปเนี่ยก็สามารถใช้งานได้อย่างสะดวกสบายมากขึ้นนั่นเองนะครับนอกจากนี้ครับนอกจากในส่วนของ VAIO Pro นะครับแล้วก็ VAIO Duo 13 แล้วนะครับยังมีอีก 2 ซีรีส์นะครับที่ทาง VAIO เนี่ยได้อัปเกรดขึ้นมานะครับในอดีตนะครับยังเป็น VAIO E กับ VAIO S อยู่ วันนี้นะครับได้รวม VAIO E กับ VAIO S นะครับทั้ง 2 ซีรีส์เนี่ยรวมเข้ามานะครับเรียกชื่อใหม่ครับว่า VAIO Fit นะครับก็เป็นการอัปเกรดตัวของซีรีส์ของ VAIO ทั้ง 2 ซีรีส์เนี่ยรวมเข้ามาเป็นซีรีส์เดียวนะครับแล้วก็ใช้กับ Intel 4th Gen Intel Core Processor ด้วยนะครับนอกเหนือจาก 3 ซีรีส์นี้นะครับยังมีอีกตัวหนึ่งครับคือ VAIO Tab นะครับก็ยังคงอยู่ในตลาดเช่นเดียวกันนะครับ VAIO Tab ก็จะเป็นคล้ายๆเป็นแท็บเล็ตขนาดใหญ่นะครับ 20 นิ้วนะครับ แล้วก็สามารถตั้งโต๊ะนะครับ ใช้งานเป็นเดสก์ท็อปคอมพิวเตอร์ได้ ในขณะเดียวกันสามารถดึงสายทั้งหมดออกนะครับ มีแบตเตอรี่ในตัวใช้งานพกพาเป็นแท็บเล็ตขนาดใหญ่ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ทั้งหมดของวันนี้นะครับ VAIO ทุกซีรีส์เลยนะครับ ก็จะพร้อมวางจำหน่ายนะครับ กลางเดือนมิถุนายนนี้พร้อมกันทั่วโลกเลยครับคุณผู้ชม